ตัดหญ้าโซนไม้ไผ่นะคะ ไม้ไผ่เล็ก ปลูกกิมซุงไว้ นี่นะคะ ต้นไผ่เล็กเรา ต้นไผ่นะคะ ต้นไผ่ปลูกไว้ อันนี้ต้นหวายนะคะ อันนั้นก็ต้นหวาย ต้นไผ่เรานะคะ ปลูกจากลำนะคะเนี่ย เอาลำ เอาลำมันมาปลูก นี่นะคะ ลำมันตัดมาปลูกนะคะ ปีที่แล้วนะคะนี่ หน้าฝนปีที่แล้ว ผ่านมาอีกหน้าฝนหนึ่ง ก็ได้แค่นี้นะคะ <coughs> ยังไม่ออกหน่อ หน่อยังไม่ออกนะคะ กำลังสร้างลำต้น โซนไม้ป่าเรานะคะ ตัดเสร็จแล้วเมื่อวานนี้ บ้านสวนเราอยู่โน่นนะคะ <coughs> ไม้ป่า อันนี้ไม้ไผ่เรานะคะ อันนี้ก็ปีที่แล้วนะคะ อันนี้ไผ่เลี้ยงน้อง หรือไผ่บงหวาน น่าจะเป็นไผ่บงหวาน อันนี้ก็ปลูกจากลำเหมือนกันนะคะ เนี่ยลำมัน อันนี้เพิ่งจะขึ้นหน่อเดียวนะคะ ดูมดทำรัง มดทำรังนะคะ รังมด เพิ่งจะขึ้นหน่อเดียวนะคะ ต้นนี้ อันนี้ป่าขาที่เราจิ้มขายนะคะ ต้นมะพร้าวตายหมดเลย อันนี้มะกอกป่านะคะ มะกอกใส่ส้มตำ อันนี้ไผ่นี่ก็ปีหนึ่งนะคะ ปลูกพร้อมกัน หน่อไม้ เอ้ย ไม่ใช่ หน่อข่าเรา โตแล้วนะคะ เรามาจิ้มเอา ไผ่ปีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ไผ่ปีหนึ่งขึ้นหน่อหนึ่งแล้วนะคะ ปลูกจากลำ พวกนี้ไผ่ปีหนึ่งหมดเลยนะคะ โซนไม้ไผ่เรา คลองน้ำ คลองน้ำนะคะ คลองน้ำยาว โซนป่าไผ่ ตัดหญ้าเมื่อวานนี้นะคะ พวกนี้ หญ้าขึ้นยาวมากๆเลย